ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ เก็บเกมใหม่นี้นะ เดี๋ยวนี้ลืมชื่อเหมือนกันนะครับ อ่ะเอาเป็นว่า เดี๋ยวตอนสุดท้ายผมจะ ใส่ชื่อเกมให้ดูแล้วกัน โอเคมา เกมนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ โอเค ซื้อปืนนี้แต่40 บาทจังเลย อ่ะ นี่เลยดีกว่า เอาอะไรไปดีอะ แผ่นซีดีเหรอ คนบ้าเลยเอาแผ่นซีดีไป ไม่อะ เราไม่เอาแผ่นซีดีปืนพก sniper เฮ้ย โอเคแล้วก็ระเบิดก็อันนี้แหละ โอเคครับป่ะเรา จะไปเริ่มเล่นกันเลย แป๊บหนึงมีเพชรฟรีมั้ยเนี่ย ของฟรีไม่มีในโลก ป่ะ เราจะเข้าโหมดกันเลยนะครับ เลย ไหนเนี่ย เฮ้ย นี่มันด่านกิจกรรมเท่านั้น นี่ แบบไหนดีอะ เฮ้ยมีแบบ A I U ด้วยเดี๋ยวเพิ่ง หาแบบที่มันคูลๆ แบบอะไรดี มีแบบเยอะล่ะ ใช่ครับป่ะ เริ่มเล่นกันเลย โอเคครับตอนนี้เราเริ่มเกมมาแล้ว โอเค ปืนพกน่าจะเล่นถนัดสุดแล้ว ลองดิ อ้าวไปหนึ่งครับ อุ้ย เฮ้ย เว้ย มันตัวปีศาจไง แตกครับ ยา มี sniper ด้วย แล้วเราจะเอามายิงใครอะ เฮ้ย เฮ้ย sniper ก็เล่นได้นี่หว่า ระเบิดเวลา ตุ้ม อุ๊ย ฆ่าตัวเองนี่ว่ะ อ้าวทำไมผมไม่ตายอ่ะ โอ้โห61เลือด61โอ้โหโอ๊ย แตก ใช้พวกไหมล่ะ มีคนกี่ประเภทที่ใช้พวกมั้งเนี่ย ตั้ง ดิ กุลหนกุลหนกุลหน กุลหนโกลาหลโกลาหลโกลาหลอันนี้ โอ้โหโอ้โห ยิงใครบ้างเนี่ย โอ้โห เลือดเหลือหนึ่ง เอาเวรกรรมแล้ว เอา5 คิว โห มันเหนื่อยแต่ตรงนั้น โอ้ย เว้ย โอ้ยทำแสบ อุ้ยน้ำอะไรเนี่ย
ใครชักโทรศัพท์แม่ ฮะ
โอ้ยมันทำเสพงา โอ้ย เอา5 คิว อุ้ย เจ็ด โอ้โหกระโดดโดดโดด8 7 6 5 4 3 2 1 จบ โอ้โห ไปแล้วเสมอ โอเคขออีกรอบแล้วกัน โอเคครับเราเข้ามาแล้ว โอ้โห ตกไปแบบโคตรนิ่มนวล อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เลือด60แล้วงะ มันไม่เอาปืนอยากลองปืนแผ่นซีดีเหมือนกันนะ ว่าปืนมันจะเป็นไง อุ้ย เอามันโดนไฟไหม้ อุ้ย โอ้ยแล้ว ทีมเรา หนูไม่ได้ฆ่าสักคน เกมมันแหลก32เงียบ หันมาแล้วก็ยิงแพนด้า ยิงแพนด้า เอา โอ้โหแพนด้าหาย เกิน เอลอยู่ตรงนู้น ระวังชาติหน้าโดนฟันนะจ๊ะ กระสุน มันตัด อุ๊ย เดี๋ยว มันไปไหนกันหมดเนี่ย โยนฟาดพั่วนี่ ไปไปไป ไป ไป ไปอุ๊ย ไปไปทำปั๊บงำไม่ได้ผลแล้วไม่ได้ผลแล้ว ปืนไฟของจริงแล้วแหละ อุ้ย ปืนไฟสองตัว ได้เลยมี sniper นะ sniper แตก แพนด้าแพนด้าไปก่อนเลย ใช้ปืนนี้บ่อยสุดแล้ว อุ้ย โอ้โหเลเซอร์ โอ้ยน้ำนี้ก็โคตรหนืด มันมีน้ำหนืด ตรงนี้มันยังได้ราชาอยู่ โอ้โห ระเบิด โอ้โห มันเอ้าเราได้ราชา เปิด แตก โอ้ย99ทำไมเราเหยียบกดได้มันเลย อุ้ย โอ้โห เออ โอ้สมหมด อุ้ย คิดว่ามีปืนแล้วเท่เหรอ มา ระเบิด ดักไปนัดหนึ่ง7 6โห เยอะมาก 2 1เราชนะ โอ้ย โอเคแล้วก็เราก็เข้ามาเล่นแมปใหม่นะครับ โอ้โหโคตรมืด อ่ะสังเกตก็เปลี่ยนปืนแผ่นซีดีกับ นี่มาแล้ว โอเค แต่อยากรู้ว่าปืนเนี้ยมันเป็นไง ฮะ อย่าบ้าตายเอาแผ่นซีดีไปฟาดหัวคนอื่นเลย โห เฮ้ยปืนโกงจริง นี่มันระบบอะไรเนี่ย ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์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  เออฟีนิกซ์ อุ้ย เข้าโปรแกรมไม่ได้ด้วย โอ้ย โหโดนแผ่นซีดีฟาด แมวเนี่ย อุ้ย แมปมืดมืด เล่นก็ยากยาก โอ้โหนี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ย มันเล่นในเคฮะ เฮ้ยเฮ้ยตัวแหละ เฮ้ย นั่นเราจะไปรู้ไหมว่ามันไปทางไหนต่อนะ แมปก็มืดมืด เซ็งก็เซ็งเซ็งประตูเปิดเองด้วย เว้ย นี่มันครั้งแรก ถามจริง เฮ้ย อุ้ย มันกับดักดีๆนี่เอง หุยมันฆ่าได้5ตัวเลยวะ กระสุน โอ้ยไอ้นี่มันก็มาจริง มาเมื่อไหร่ไปเอาระเบิดไปใส่หน้ามัน เปิดพอดีนะ เฮ้ย เฮ้ย ตายเพราะอุบัติเหตุ โอเค ไป โอ้โห แล้วระเบิดนี่ละป่าโดนมั้งไหม ปลามันต้องตายสิ ระเบิดก็คือระเบิด โอ้ยปืนกล เพื่อนเรามันไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห แผ่นซีดีไม่ได้ช่วยเลย ใช้ปืนพัดมาด้วย ปุ้ง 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 เออ คิวมึงดิ อ้าว วิตอรี่ ฮ่าฮ่า เสร็จ แล้วก็ปิดคลิปเท่านี้แล้วนะครับ ก็ คลิปหน้าจะลงนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย